เปิดโปรไฟล์น้องแท้ๆ ออมสุชาร์ ในรายการโหนกระแสที่มีหนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกร และแขกรับเชิญคือนางเอกสาวออมสุชาร์ มาพูดถึงประเด็นถูกโยงเป็นดาราฮุบธุรกิจ และเธอมาเปิดใจถึงเรื่องราวต่างๆ ที่เป็นประเด็นร้อน ปมถือหุ้นในสัดส่วนที่เท่ากันคือคนละ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ต่อมาออมสุชาได้ทำการซื้อหุ้นเพิ่มจากสสาอดีตผู้จัดการส่วนตัวอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้สัดส่วนหุ้นของออมสุชาเพิ่มเป็น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัท เหตุการณ์นี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความไม่ลงรอยกัน และในเรื่องราวดังกล่าวมีอังสุภัตรามานะยิ่ง น้องสาวแท้ๆของออมสุชา มานั่งเคียงข้างพี่สาวในรายการด้วย ต้องบอกว่าการพูดจาของเธอนั้นฉะฉานมากกับการตอบคำถามทำให้หลายคนอยากรู้จักเธอ อังสุภัตราเป็นบัณฑิตสาวจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ หนึ่งในมหาวิทยาลัยนานาชาติชั้นนำของประเทศไทย ที่ขึ้นชื่อเรื่องการผลิตบุคลากรที่มีความพร้อมในระดับสากล โดยเฉพาะในสายธุรกิจและเทคโนโลยี ปัจจุบันอังทำงานในตำแหน่ง E-commerce Manager ให้กับแบรนด์เครื่องสำอาง Freed Beauty ที่กำลังมาแรงในกลุ่มของผู้บริโภคยุคใหม่ แม้จะไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงเหมือนพี่สาว แต่อังพิสูจน์แล้วว่าเธอสามารถยืนด้วยตัวเองในโลกของธุรกิจได้อย่างมั่นคง ที่สำคัญสวยไม่แพ้พี่สาวเลยจริงๆ